Audio Jungle.
ที่ห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นายณัฐพลจันพิลาปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงได้รับมอบหมายจากนายประทินนาคสำราญนายกอบต.เสดียงเป็นประธานเปิดโครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ของตำบลเสดียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง มีคุณออนมัญญาหุ่นทองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเสดียงกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ว่าจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะมูลฝอยในพื้นที่ตำบลเสดียงในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั้นมีประมาณขยะที่นำไปกำจัดถึง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดห้าหนึ่ง ตันและมีค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะถึง สองล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก บาทและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นในทุกปีเนื่องจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นและพฤติกรรมการบริโภคของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป จากปัญหาขยะมูลฝอยของพื้นที่ทางคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเสดียงจึงร่วมกับอบต.เสดียงจัดทำโครงการชุมชนปลอดขยะของตำบลเสดียงขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะดำเนินงานด้านการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจรโดยนำแนวคิด Zero Waste หรือการจัดการขยะเหลือศูนย์ตามหลัก สาม อาร์ เอส คือ Reduce หรือการลดปริมาณขยะ Reuse หรือการใช้ซ้ำและ Recycle หรือการนำกลับมาใช้ใหม่ส่งเสริมให้ชุมชนมีการจัดการขยะจากต้นทางแหล่งกำเนิดขยะการจัดการกลางทางโดยผ่านระบบการบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการจัดการปลายทางคือการกำจัดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการการจัดโครงการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางด้านของกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เสดียงโดยมีผู้แทนหน่วยงานผู้นำชุมชนอสมกลุ่มแม่บ้านจำนวนสองร้อยคนในเขตตำบลเสดียงเข้าร่วมในการประชุมและเดินทางไปศึกษาดูงานการกำจัดขยะที่องค์การบริหารส่วนตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดความตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อการมีส่วนร่วมและรับรู้ปัญหาการจัดการขยะพร้อมทั้งช่วยกันร่วมมือแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ที่ห้องประชุมของโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการบริหารครูตลอดจนทั้งนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้พร้อมกันร่วมกันจัดงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดดอกเตอร์บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์โดยมีมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์นำนักเรียนในแต่ละระดับชั้นพร้อมชุดการแสดงอาทิการแสดงชุดสาวอีสานรอรักการแสดงเต้นประกอบเพลงชุดหยาดเพชรการแสดงเต้นประกอบเพลงชุดวิมานดินการแสดงเต้นประกอบเพลงชุดชุดดูดูแบ็คพิงการแสดงเต้นประกอบเพลงชุด Music Lover และโอระหนอม My Love ตามด้วยผู้แทนครูผู้แทนชมรมพนักงานขับรถโรงเรียนผู้แทนนักเรียนแต่ละช่วงชั้นกล่าวคำอวยพรและมอบดอกไม้ของขวัญตามลำดับ หลังจากเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวฤดูการท่องเที่ยวบรรยากาศที่วัดซับตะเคียนซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญที่มีความงดงามสงบร่มเย็นอยู่ท่ามกลางขุนเขามีสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งวันซึ่งเป็นวัดที่พระอธิการวิชัยรัตน์ทิตธรรมโมหรือที่รู้จักกันดีในนามของหลวงปู่คุ้ยทิตธรรมโมเทพเจ้าลำน้ำกงอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินซึ่งปัจจุบันมรณภาพแล้ว สิริรวมอายุ เก้าสิบ ปีเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดซับตะเคียนและเป็นพระเกจิอาจารย์ศิษย์เอกสืบสายวิทยาคมจากพระครูวิชิตพัชราจารย์หรือหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อดีตพระเกจิชื่อดังซึ่งมีลูกศิษย์ให้ความเคารพนับถือแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากโดยตัววัดนั้นตั้งอยู่ติดเทือกเขาเพชรบูรณ์เขตแดนติดต่อกับอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิมีจุดเด่นอยู่ที่เจดีย์พระธาตุอรหันต์ร้อยแปดตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินเขามองเห็นวิวทิวทัศน์ได้โดยรอบซึ่งชั้นล่างของเจดีย์จัดทำเป็นห้องโถงสำหรับบรรจุร่างของหลวงปู่คุ้ยไว้ในโลงแก้วให้กับผู้ที่เคารพศรัทธาและศิษยานุศิษย์ได้เข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตสำหรับในการเดินทางเริ่มจากอำเภอหนองไผ่ไปตามเส้นทางถนนสายหนองไผ่ถึงท่าด้วงระยะทางกว่า สามสิบเก้า กิโลเมตรก็จะพบกับวัดซับตะเคียนโดยมองเห็นเจดีย์พระธาตุอรหันต์ร้อยแปดตั้งเด่นเป็นสง่าทั้งนี้ประวัติและชีวิตวัยเยาว์ของหลวงปู่คุ้ยถือกำเนิดในสกุลท่อนทองเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่บ้านท่ามะทันตำบลท่าอีบุญอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงวัยเยาว์เรียนจบชั้นป สี่ ที่บ้านเกิดพออายุได้ สิบสอง ปีบิดาถึงแก่กรรมจึงได้บรรพชาบวชหน้าไฟให้โยมบิดาแต่ด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาแม้จะเสร็จงานศพแต่ไม่ยินยอมลาสึกขออนุญาตโยมมารดาบวชเรียนต่อไป ต่อมาได้ทราบถึงกิตติศัพท์ของหลวงพ่อทบซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีประชาชนเคารพนับถือจึงเกิดความศรัทธาเดินทางจากบ้านเกิดไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยู่รับใช้อุปถากตักน้ำเทกระโถนน้ำหมากล้างบาตรปัดกวาดเสนาสนะด้วยความเมตตาหลวงพ่อทบจึงได้ถ่ายทอดสภวิชาคาถาส่งผลให้สามเณรคุยมีความชำนาญอย่างยิ่งจนกระทั่งอายุได้ ยี่สิบสอง ปีจึงเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดศรีมงคลอำเภอหล่มสักเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยมีพระมหาหยวกเจ้าคณะอำเภอหล่มสักเป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการคำปั่นเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอธิการวันดีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าทิตธรรมโมซึ่งหมายความว่าผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นในธรรมะจนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบเสด็จอายุได้ เก้าสิบ ปี
พี่โป๊ปชวนรับโชคง่ายๆ กับแคมเปญเนสกาแฟแจกใหญ่ให้โชคปีใหม่กว่า สิบ ล้าน แจกใหญ่ปังกว่าเดิม ลุ้นรับคอนโดติดรถไฟฟ้าราคา สามจุดเจ็ด ล้านบาท แจกทุกเดือน เครื่องใช้ไฟฟ้า สมาร์ททีวี ตู้เย็น และแอร์ยกเซตกันไปเลย รวมกว่า หนึ่งร้อย รางวัล คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม วิธีการลุ้นรับโชคก็ง่ายๆนะครับ สะสมซองเปล่าเนสกาแฟ Blend and Brew รสใดก็ได้ครบ ห้า ซอง เย็บติดกัน และเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร ด้วยลายมือลงกระดาษ แล้วแนบติดมาบนแพ็คซองเปล่า ส่งมาที่ตู้ปนสองสองปนจภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ส่งกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคมนี้เท่านั้น อย่ารอช้ารีบส่งกันเยอะๆนะครับ ของรางวัลใหญ่ยกเซตรอคุณอยู่ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
นายชนกมากพันนายอำเภอหล่มสักเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานเทศกาลเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พระคุณผาเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หอประชุมของโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมโดยมีนางเพชรยุพาพรมากพันนายกกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสักนายปัญญาปันแสงปลัดอำเภออาวุโสหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากมูลนิธิองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมที่ประชุมมีการติดตามความคืบหน้าของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆในการเตรียมการจัดงานโดยเทศกาลเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พระคุณผาเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บริเวณอนุสาวรีย์ณบริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์รวม ห้าวัน ห้าคืน มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเคารพสักการะและเผยแพร่ประวัติกิตติคุณของพ่อขุนผาเมืองวีรบุรุษผู้กล้าหาญแห่งแผ่นดินไทยอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านการเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองของชาวอำเภอหล่มสักเทศกาลเสียงกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองถือเป็นงานที่มีความสำคัญยิ่งที่เกิดจากความพร้อมเพรียงความสมัครสมานสามัคคีของข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนของอำเภอหล่มสักซึ่งปีนี้คณะกรรมการจัดงานได้มีการจัดพิธีรำถวายพานมาลายอหัตถาบูชาพ่อขุนผาเมืองของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนทั่วไปจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนแต่งกายด้วยชุดไทยลมโดยที่ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงหัวแดงตีนกานเสื้อทรงกระบอกหรือลูกไม้สีขาวและห่มสบายลายไส้ปลาไหลส่วนผู้ชายนุ่งสรงและคาดผ้าขาวม้าเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวโดยกำหนดการรำถวายจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมช่วงเช้าจะมีพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณของพ่อขุนผาเมืองพิธีวางพวงมาลาและพิธีเปิดโดยนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานนอกจากนี้ยังมีการแสดงประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เรื่องพ่อขุนผาเมืองขบวนแห่พาข้าวน้อยพิธีเปิดงานพาข้าวหย่องการประกวดธิดาพ่อขุนผาเมืองการประกวดร้องเพลงผู้สูงอายุการสวดมนต์ข้ามปีและการประกวด To be Number One ที่บริเวณหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้สวนสาธารณะหนองนารีเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองห้าพันตำรวจเอกณภัทรศักดิ์ธรรมรักษ์รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองห้ามอบหมายกับพันตำรวจตรีณวิภาสเทศแย้มสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นำข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจคนรักคลองไม่ทิ้งไม่เททุ่มทำความดีและนำข้าราชการตำรวจในสังกัดทำกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดคูคลองกำจัดวัชพืชออกจากแหล่งน้ำสาธารณะเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์โดยการนำของนายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ผู้ประกอบการเจ้าของกิจการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นักเรียนนักศึกษา และประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างการตระหนักรู้และร่วมรักษาความสะอาดแม่น้ำลำคลองด้วยการไม่ทิ้งไม่เททุ่มทำความดีสร้างเมืองเพชรบูรณ์ให้เป็นเมืองสะอาดปราศจากมลภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทั้งนี้รัฐบาลได้มอบหมายกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศและภาคส่วนต่างๆในแต่ละจังหวัดร่วมกันดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนริมน้ำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร การประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งโดยมีท่านรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองเป็นประธานในการประชุมโดยมีแนวทางในการพิจารณาประกอบด้วยสามแนวทางคือคณะกรรมการพิจารณาจากเอกสารเสนอชื่อรวมทั้งให้อนุกรรมการสืบเสาะลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์เก็บข้อมูลดำเนินการแล้วเสนอให้กับคณะกรรมการพิจารณารวมทั้งให้ผู้ที่เสนอชื่อนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมต่อคณะกรรมการโดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกครูผู้สมควรรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดเพชรบูรณ์ตามที่คณะอนุกรรมการสืบเสาะเก็บข้อมูลและพิจารณากลั่นกรองผลงานเสนอต่อที่ประชุมจำนวนสี่คนโดยคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดเพชรบูรณ์ได้คัดเลือกไว้จำนวนสองคนตามสัดส่วนเพื่อเสนอชื่อไปยังมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีพิจารณาคัดเลือกกันต่อไปสำหรับผลการพิจารณาของคณะกรรมการปรากฏว่านายดุรงฤทธิ์หุ่นทองครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพัชรพิทยาคมตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดสพมสี่สิบและนายกำชาวอารีรักษ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชนแดนวิทยาคมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์สพมสี่สิบได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งจากนี้ไปหลังการประกาศผู้ใดเห็นว่าครูผู้ได้รับการคัดเลือกรายใดขาดคุณสมบัติสามารถทักท้วงไปยังคณะกรรมการคัดเลือกครูภายในสิบวันทำการนับตั้งแต่ประกาศรายชื่อเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาโดยให้ทำหนังสือทักท้วงระบุชื่อนามสกุลที่อยู่ของผู้ทักท้วงและลงลายมือชื่อของผู้ทักท้วงพร้อมกับแสดงข้อเท็จจริงให้เห็นชัดว่าประสงค์จะทักท้วงครูผู้ที่ได้รับการคัดเลือกรายใดด้วยเหตุผลใด หากมีเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับข้อทักท้วงให้ส่งไปประกอบการพิจารณาด้วยหากพ้นระยะเวลาที่กำหนดคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดเพชรบูรณ์จะมารับพิจารณาในข้อทักท้วงและจะเสนอครูผู้มีรายชื่อตามประกาศเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเข้ารับการคัดเลือกในระดับชาติต่อไป
ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกา
ชอบไหมล่ะ สวีทแบบเนี้ย
เนสกาแฟแจกใหญ่โชค สิบ ล้าน แจกใหญ่คอนโดมิเนียมติดรถไฟฟ้า แจกคุ้มเครื่องใช้ไฟฟ้ายกเซ็ตทุกเดือน เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร แปะลงบนซองเปล่าเนสกาแฟ ห้า ซอง ส่งมาตามที่อยู่นี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ส่งมาเยอะๆนะครับ
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้ ฟรีตะกร้าหน้า
กันลาย น้ำมันเครื่องยามาลูกสี่ขวด หมวกกันน็อกก็ฟรี
รวมสี่ฟรี มูลค่ากว่า สิบเก้า ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ฟินกว่าก็โดนกว่า
มาดูที่เรื่องราวของทางด้านจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองและการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกในพื้นที่ตำบลวังบานและตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์เป็นประธานในการประชุมที่ประชุมมีการหารือถึงกรณีที่ผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ทที่เป็นชาวม้งในพื้นที่จำนวนห้าสิบห้ารายปรับปรุงที่พักและสถานประกอบการให้เป็นไปตามแผนแม่บทคือต้องมีที่พักไม่เกินสี่หลังและมีคนเข้าพักไม่เกินยี่สิบคนรวมทั้งปรับปรุงที่พักให้เป็นไปตามแบบซึ่งโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบไว้ที่ประชุมได้พิจารณาให้อำเภอหล่มเก่าร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่สำรวจและทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการในการปฏิบัติตามแผนแม่บทต่อไปนอกจากนั้นที่ประชุมยังได้มีการหารือในกรณีที่มีผู้ประกอบการนำเต็นท์ไปกางในพื้นที่ที่ถูกดำเนินคดีและสั่งให้มีการรื้อถอนออกไปก่อนหน้านี้โดยเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในลักษณะคล้ายกับสถานประกอบการซึ่งที่ประชุมในพิจารณาแล้วไม่สามารถทำได้จึงมอบหมายให้กับสำนักงานป่าไม้ ไปชี้แจงกับผู้ประกอบการดังกล่าวให้หยุดการให้บริการและให้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวทันทีส่วนอีกหนึ่งปัญหาที่มีการพิจารณาในที่ประชุมคือได้มีผู้ประกอบการรายใหม่เป็นชาวม้งในพื้นที่ทำการสร้างห้องพักสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวอีกกว่าสิบรายซึ่งเรื่องดังกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปชี้แจงและทำความเข้าใจให้ผู้ประกอบการดังกล่าวขออนุญาตและให้เป็นไปตามแผนแม่บทรวมทั้งชาวม้งในพื้นที่ที่ประสงค์จะสร้างที่พักสำหรับบริการนักท่องเที่ยวให้แจ้งความประสงค์ไปยังจังหวัดเพื่อตรวจสอบและพิจารณาต่อไปนะครับ ทางด้านของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพจัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจ ที่ห้องประชุมชั้นสองของที่ว่าการอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและทบทวนการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนให้เป็นไปตามแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมสนับสนุนและสามารถปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดไว้พร้อมกันนี้เป็นการประเมินสุขภาพทางการเงินของโครงการโดยใช้เครื่องมือประมวลผลการตรวจสุขภาพทางการเงินโครงการกขคจ และจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานของโครงการร่วมกันสรุปบทเรียนความสำเร็จการบริหารโครงการกขคจ และรายงานผลให้จังหวัดเพชรบูรณ์ทราบและจังหวัดสรุปเป็นภาพรวมรายงานผลการดำเนินกิจกรรมให้กับทางกรมการพัฒนาชุมชนทราบพร้อมบันทึกผลการดำเนินงานในระบบ บี พี เอ็ม โครงการกขคจเป็นโครงการที่สนับสนุนเงินทุนระดับหมู่บ้านสำหรับครัวเรือนเป้าหมายยืมไปประกอบอาชีพโดยไม่มีดอกเบี้ยและมอบอำนาจให้กับคณะกรรมการกองทุนกขคจ ประจำหมู่บ้านรับผิดชอบบริหารจัดการเงินกองทุนของหมู่บ้าน ไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้รถจักรยานยนต์ซึ่งจอดไว้ริมคลองนะครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งมีเหตุรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านซึ่งจอดไว้ถูกเพลิงลุกไหม้เสียหายวอดทั้งคันจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่ไปที่เกิดเหตุที่บริเวณริมคลองย่าลาวตั้งอยู่ในหมู่ที่สิบสองบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์มีร่องรอยถูกไฟลุกไหม้ป่าหญ้าข้างทางเป็นแนวยาวและมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีดำแดงหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทอฐานเพชรบูรณ์ สองสามแปดสี่ ถูกไฟลุกไหม้เสียหายวอดทั้งคันจนจำสภาพเดิมแทบไม่ได้ครับโดยมีนายธนากรอายุ สี่สิบหก ปีซึ่งเป็นเจ้าของรถเล่าให้ฟังว่าขับรถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านพร้อมกับชาวบ้านรายอื่นเพื่อมารับจ้างตัดอ้อยบริเวณข้างเคียงก็เลือกจอดรถไว้ริมคลองย่าลาวกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกสองคันแล้วก็เดินไปตัดอ้อยกันตามปกติขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตาตัดอ้อยอยู่นั้นได้สังเกตเห็นเปลวไฟลุกไหม้ป่าหญ้าข้างทางประกอบกับเป็นช่วงฤดูหนาวครับทำให้มีลมพัดแรงเปลวไฟลุกไหม้อย่างแรงและลุกลามติดรถจักรยานยนต์ของตนเองอย่างจังจึงรีบวิ่งมาที่รถเพื่อจะดับไฟแต่ไม่สามารถดับได้เลยตัดสินใจครับดันรถจักรยานยนต์ของตนเองตกลงไปในคลองซึ่งมีน้ำอยู่กระทั่งเพลิงสงบจึงได้ช่วยกันนำรถกลับขึ้นมาตรวจสอบพบว่าถูกเพลิงเผาวอดเสียหายทั้งคันส่วนรถจักรยานยนต์อีกคันของชาวบ้านที่จอดไว้ด้วยกันโชคดีที่เจ้าของรถขับออกไปซื้อของข้างนอกเสียก่อนครับไม่งั้นก็คงจะถูกเพลิงเผาวอดทั้งคู่เช่นกันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักนาเฉลียงลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุดังกล่าวพร้อมทั้งควบคุมตัวชายวัย ห้าสิบ ปีซึ่งมีลักษณะอาการมึนเมาจากเหล้าขาวซึ่งชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเป็นผู้จุดไฟเผาป่าหญ้าข้างทางจนเกิดการลุกลามไหม้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเสียหายนำตัวไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป ที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามมาตรการเร่งรัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดในห้วงสามเดือนตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มอบหมายกับฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการปฏิบัติงานเพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดในมิติต่างๆได้แก่การเฝ้าระวังและป้องกันยาเสพติดการปราบปรามผู้กระทำความผิดโดยบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจริงจังการกำหนดเป้าหมายพื้นที่ดำเนินการที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในส่วนของสถานีตำรวจภูธรศรีเทพศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอศรีเทพและร้อยรสที่สองมสามกองพันทหารม้าที่สิบแปดกำหนดให้มีการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายพื้นที่การแพร่ระบาดของยาเสพติดตามมาตรการเร่งรัดขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในห้วงสามเดือนตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีโดยมีการสนธิกำลังบูรณาการฝ่ายปกครองทหารตำรวจโดยมีเป้าหมายในการดำเนินการเพื่อลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเป้าหมายซึ่งมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างรุนแรงการลดบทบาทอิทธิพลของผู้ค้ายาเสพติดทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความมั่นใจที่จะเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีต่อไป ที่ห้องประชุมชั้นสองของที่ว่าการอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างปีมีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันและมีการเฉลิมฉลองรื่นเริงในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมกระทั่งถึงการท่องเที่ยวและการกลับเยี่ยมภูมิลำเนาทำให้มีการใช้รถใช้ถนนในปริมาณที่มากกว่าปกติโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีชุมทางด้านการคมนาคมที่สำคัญจังหวัดหนึ่งเนื่องจากว่ามีเส้นทางคมนาคมตามทางหลวงแผ่นดินสายหลักสามารถที่จะเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆในเขตภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้ปริมาณการใช้รถใช้ถนนสายต่างๆมีจำนวนที่มากอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติและเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพสามารถลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตลดลงเมื่อเทียบกับสถิติของช่วงเทศกาลปีใหม่เฉลี่ยสามปีย้อนหลังในช่วงควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม หกสิบสอง โดยเน้นย้ำให้ตำรวจเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดให้แขวงการทางตรวจสอบการซ่อมแซมถนนให้แล้วเสร็จก่อนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ให้ข้าราชการทุกคนถือปฏิบัติตามกฎหมายเช่นห้ามเมาแล้วขับหากถูกจับหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆอาจโดนวินัยข้าราชการได้รวมทั้งเน้นกำชับ กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ดูแลลูกบ้านไม่ให้เมาแล้วขับรถออกจากหมู่บ้านหากหมู่บ้านไหนเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วเสียชีวิตให้อำเภอมีมาตรการลงโทษทันทีทั้งนี้ในส่วนของอำเภอศรีเทพมีการจัดจุดตรวจจุดบริการประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่โดยเป็นจุดตรวจหลักจำนวนสามจุดตั้งไว้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอศรีเทพที่บริเวณสถานีบริการน้ำมันเชียวตรงข้ามเทศบาลสว่างวัฒนาหน้าที่ทำการสายตรวจตำบลคลองกระจังนอกจากนั้นมีจุดตรวจและจุดตรวจรองอีกจำนวนเจ็ดจุดได้แก่หน้าโรงเรียนบ้านบึงนาจานตำบลศรีเทพหน้าที่ทำการสายตรวจตำบลศรีเทพหน้าอบตคลองกระจังหน้าอบตนาสนุนหน้าที่ทำการสายตรวจตำบลนาสนุนสี่แยกหนองบัวเริงหน้าอบตประดู่งามและหน้าที่ทำการสายตรวจตำบลโคกสะอาดพร้อมกันนี้ทางอำเภอศรีเทพได้ขอความร่วมมือกับสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ให้รถบรรทุกอ้อยหยุดวิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย